วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกับช่อง Piw Susegy นะคะ เดี๋ยวมื้อนี้ปิวสิพามาเฮ็ดคุกกี้จ้า คุกกี้ใส่ในวันฮาโลวีนค่ะเพื่อน นี่อันที่จริงปิวเฮ็ดมาแล้วค่ะ คุกกี้ แต่ว่ามื้อนี้ปิวจะมาตกแต่งไอซิ่งค่ะ ตกแต่งไอซิ่งใส่คุกกี้ในวันฮาโลวีนค่ะ นี่เป็นตาฮักบ่จ้า เดี๋ยวมาลงมือเฮ็ดพร้อมกันกับปิวเลยค่ะบัดเนี้ย จ้า เดี๋ยวปิวให้เบิ่งค่ะ น้ำตาลไอซิ่งที่ปิวผสมมาแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ปิวมีสีผสมนี่ มีสีส้ม สีขาว สีม่วง แล้วก็สีดำ สีเขียวนี่จ้า นี่เดี๋ยวมาตกแต่งคุกกี้ฮาโลวีนกันเลยค่ะ จ้า เดี๋ยวมาลงมือเฮ็ดเอาอิหยังก่อนนี่ เอาพัมกินก่อนค่ะนี่ หน้าฟักทอง บักอึ <laughs> ตุ๊กตาหน้าบักอึก่อน นี่เป็นสีส้ม เป็นสีส้มจ้า มาตัดเนี่ย นี่เริ่มแรก อันแรก นี่ค่ะ เดี๋ยวลองเบิ่งก่อนอันแรก อันแรกบ่เพอร์เฟกต์ปานใด ปิววางลงก่อน ชึบ นี่จ้า ได้ประมาณนี้ค่ะ นี่เห็นบ่จ้า เดี๋ยวปิวจะใส่ไม้จิ้มฟันนี่จ้า ไม้จิ้มฟันนี่เขี่ยให้มันเป็นเรียบๆ แบบนี้ นี่จ้า รอให้มันแห้งนี่ เดี๋ยวปิวมาทาสีดำใส่ตากับปากจ้า บัดนี้มาทาตาจ้า ชึบ เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวหาไม้จิ้มฟันก่อน จ้า บัดนี้มาทาสีเขียวอยู่หม่องนี่ หัวฟักทองเนี่ย ขวัญฟักทอง ชึบ โอ้ ถืกอันนี้จ้อย เดี๋ยวบ่เป็นหยัง เช็ดออกทีหลัง ถืกตัวฟักทอง นี่ประมาณนี้จ้ะ ผีฟักทองคุกกี้ปิวนี่
จ้า นี่เรามาใส่ผ้าปิดดังลงมาเลย ผีฮาโลวีนยุค 2020 ปิดดัง ชึบ นี่ประมาณนี้จ้ะ นี่ผ้าปิดดัง
นี่ประมาณนี้จ้า <laughs> เป็นตาฮักบ่ ผีหัวกะโหลก ปิดปากอย่างดี <laughs> นี่จ้า คุกกี้วันฮาโลวีนปิวค่ะ นี่ เดี๋ยวมาจัดใส่จานจ้า เป็นได้กินบ่ค่ะ นี่ค่ะ คุกกี้ปิวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ ผีน้อย <laughs> ผีน้อยปิวจ้า อันนี้เป็นหมวก อันนี้เป็นหมวก หมวกแม่มด อันนี้ใส่แมสอย่างดี เห็นบ่ <laughs> หัวกะโหลกใส่แมส ใส่หน้ากาก ปิดผ้า ผ้าปิดอย่างดี นี่ค่ะ แล้วก็มีฟักทองเนี่ย บักอึ พร้อมกินนี่ นี่จ้า พร้อมกิน แมวเหมียว แมวดำ แมวดำ ฮาโลวีน นี่จ้า กินอันใดก่อน <laughs> กินอันใด ซิมอันใดก่อน ซิมอันนี้ก่อนจ้า นี่ ซิมกินกับชา มีชานี่ค่ะ นี่ กินผีก่อน กัดหัวผี หัวผีน้อย จ้า วันนี้มาซิมคุกกี้อันนี้ หัวแม่มด หมวกแม่มด <laughs> หมวกแม่มดจ้า หวาน หอม กรอบเนย กินกับชาฮ้อนๆ เข้ากันบักคัก นี่จ้า เอ้า คือแปลงร่างมาเนี่ย หน้าคือเป็นจั่งซี้ คือเคียงๆ ตา เอ้า สไปเดอร์ อีหยังแมงมุมคือมาเจาะตาคนมาเนี่ย คือมาเจาะตาปิวจ้า เคียงแถวเนี่ย เคียงตา อ้าว แปลงร่างเป็นตัวอีหยังน้อบัดเนี่ย Happy Halloween นี่คุกกี้ปิวจ้า ตัวหยังน้อเคียงตา นี่ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่กดเข้ามาเบิ่งวิดีโอปิวจ้า เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Happy Halloween.